สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกับป้าแป๋วนานนะคะ คิดถึงป้าแป๋วกันบ้างไหมคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ช่วงนี้นะคะที่ญี่ปุ่นอากาศก็เริ่มจะอบอุ่นแบบจริงแล้วค่ะ ไม่ได้หลอกนะคะ ที่ผ่านๆมานี่ก็คือโดนหลอกมาเยอะคิดว่าร้อนนะคะ กลับมาหนาวค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะก็อบอุ่นค่ะ อบอุ่นขึ้นมาเยอะแล้ว เนื่องจากเหงือกบวมนะคะ ก็ไปหาหมอมาก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ กินแต่อาหารอ่อนๆที่มันไม่มีรสชาติป้าแป๋วก็อยากจะกินอะไรที่มันแซ่บๆหน่อยนะคะ อาหารที่ป้าแป๋วอยากกินก็คือนี่ค่ะ <laughs> กุ้งดองซอสโชยุนะคะ ที่ป้าแป๋วทำคลิปไว้ค่ะ ถ้าใครอยากจะทำตามก็นี่ค่ะ เข้าไปดูในคลิปนี้แล้วก็ทำตามเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยป้าแป๋วขอบอกค่ะ วันนี้ป้าแป๋วก็มีปูม้าด้วยค่ะ อยากจะกินปูม้าด้วย วันนี้นะคะป้าแป๋วไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพราะว่าซอสที่เราดองนะคะเขามีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วค่ะป้าแป๋วจะกินกับวาซาบิ นะคะ กินกับวาซาบิกันค่ะวันนี้มากินกันอิตาลากิมัส หัวกุ้งแบบมันๆเลยค่ะ นี่ ว้าว วาซาบิเลยค่ะ นี่ โอ้ย จริงๆแล้วนะคะป้าแป๋วอยากจะกินกับวาซาบิสดค่ะแต่ช่วงนี้นะคะวาซาบิสดหายากมากเลยค่ะแต่ก่อนนะคะคือหาง่ายไปที่ไหนก็มีวางขายค่ะช่วงนี้นะคะคืออากาศมันร้อนอากาศมันร้อนแล้ววาซาบิเขาไม่เป็นหัวค่ะวาซาบิก็เลยขาดตลาดค่ะแต่ป้าแป๋วสั่งไว้แล้วนะคะ <laughs> สั่งไว้แล้วเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะเรามากินวาซาบิสดกัน นี่ ผักเราไม่ต้องมีอะไรมากมายค่ะ เพราะเราเน้นกินไม่ได้เน้นกินผักนะคะวันนี้ มันกุ้งมันกุ้ง มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว อืม อืม ดู มันมัน อืม โอ้เยอะไปไหม <laughs> เผ็ดแน่ อืม อืม โอเคนะคะ กินเลอะเทอะหน่อยก็อภัยให้กันนะคะ <laughs> รักและคิดถึงทุกคนนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ